นี่ครับ เป็นระบบกระทืบ สตาร์ทเท้านะครับ แชะเดียวติดนะครับผมเครื่องนิ่ง เดินเบานะครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับจะมารีวิวรถคันนี้กันสักหน่อยนะครับ เป็นรถนอกกระแสนะครับ จะ Yamaha X1 110 นะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับคันนี้เป็นรถผมนะครับ ผมก็ทำมาด้วยมือตัวเองนี่ อยากจะรีวิวเพื่อที่จะเป็นแบบว่าแนวทางนะครับของใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็เดี๋ยวไล่จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ผมมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผม ก็ทำไป นะครับ อันนี้เป็นกระจก ของ พวกเวฟนะครับ ที่เอามาติด ตั้งใส่นะครับ จะเป็น คาร์บอนรังผึ้งนะครับ ผมนี่กระจกสองฝั่งแล้วก็เป็นขา ไดสีนะครับ ส่วนหน้าปัดหน้าจอก็ไม่มีอะไรนะครับ คันนี้ไมค์ยังขึ้นอยู่ปกตินะครับ ผมเลขไมค์เกจวัดน้ำมันนะครับ ก็ยังขึ้นอยู่ปกตินะครับใหม่ๆเลย อันนี้เป็นสวิตช์ไฟหน้านะครับ สวิตช์ไฟหน้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ คันนี้มีหม้อนะครับหม้อยังใช้งานได้อยู่ นี่นะครับผม เป็นไฟ LED นะครับ ปรับต่ำสูงได้ปกตินะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ นะครับผม แล้วก็มีไล่เป็นน็อตทองนะครับ สองฝั่ง ก็เกือบทั้งคันนะครับน็อตทอง อันนี้ก็จะเป็น น็อตทองเกือบทั้งคันนะครับ ทุกจุดเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่าทุกจุดเกือบทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวต่ออันนี้เป็นฝาเดิมนะครับผมแล้วก็ใส่น็อตทองเหมือนกัน แล้วก็ มือเบรกนะครับ ก็เป็นของพวกเวฟ นะครับ พวก เวฟที่ซื้อมาใส่นะครับ แล้วก็มีน็อตทองนะครับ จุดนี้ แล้วก็เป็น ปอกแฮนด์นะครับ ก็จะเป็นของโดมิโนนะครับ แล้วก็จุกแฮนด์ก็เป็น จุกทองนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ อุดแฮนด์นะครับ แล้วก็มีตัวเกี่ยว วางหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ปั๊มเดิมดิสเดิมนะครับ แต่ว่าก็ไล่น็อตต่อเหมือนกันครับ อันนี้เป็นสายเบรกของ สวิตช์นะครับ นี่ สวิตช์หัว 45 องศานะครับ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ ก็มี จุก อุดน้ำมันเครื่องนะครับที่เป็นสีทองที่เหลือก็เป็นตัวครอบปกตินะครับ ตัวครอบน็อตสีทองนะครับ แล้วก็มาเรื่องท่อนะครับ เอาโช้คก่อนนะครับผมโช้คก็จะเป็นโช้ค YS นะครับ สูงก็เทียบเท่ากับโช้คเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ ก็ไม่มีอะไรก็เป็นเฟรมเดิมนะครับ แต่ว่าติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ สติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์แท้นะครับ เป็นสติกเกอร์ซื้อมาติด นะครับ แล้วก็ส่วนท่อนะครับ ผมจะใช้ ที่ใช้อยู่นี่เป็นท่อผ่านะครับ ท่อผ่า ปลาย3รูนะครับ ท่อผ่าพวกเวฟ125อะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นคอของ เวฟ100 U-Box นะครับ นี่ใครที่แต่งรถคันนี้อยู่นะครับ ก็ เอาไปใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือ ตัว อุดไม่ใช่ตัวอุด ตัวจับ ท่อนะครับ มันจะไม่ตรงกันนะครับ ต้องใช้เหล็กรูจับ แล้วก็ตรงน็อต ตรงโช้คนะครับ ก็ต้อง จะขูดนิดหนึ่งนะครับ เราต้องทุบท่อนะครับผมนี่ ส่วน มือเบรกก็เป็นมือเบรกสีทองนะครับ แล้วก็ปิด หางปลาก็จะเป็นหางปลาสีทองนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับผม ส่วน กรอบทะเบียนนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ติดเองเนี่ยมันไม่เนียนเห็นปะ ไม่เนียนนะครับ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ผมฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น บังโซ่นะครับบังโซ่ก็เป็นบังโซ่เดิมนะครับ บังโซ่เดิมติดรถนะครับ ผมติดสติกเกอร์ Kevlar นะครับ ติดเองนะครับ ผมแล้วก็มีน็อตทอง แล้วก็มีขาตั้งเนี่ยนะครับ รูปเท้าสีเงิน บวกกับสปริงสีทอง นะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน็อตทองหมด แล้วก็มีอุด จ่ายไฟตรงนี้เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น Kevlar นะครับ อันนี้ Kevlar สติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่ Kevlar ที่ Kevlar ลอยน้ำนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ Kevlar นะครับ เป็น อุดจานไฟเดิมนะครับ แต่อันนี้ซื้อของแต่งมานะครับผม จุดอื่นก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็มีน็อตทองไล่มาหมดเก็บมานะครับ เกือบหมดเลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ Yamaha X1 110 นะครับผมนี่ มารีวิวประมาณนี้นะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ท่านอื่นที่ มีข้อมูลหรือว่าอะไรอัปเดตก็แชร์กันได้นะครับ กับการแต่ง Yamaha X1 กันนี้ คร่าวๆครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ลืมนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนะครับ อันนี้เป็นท่อผ่า ยี่ห้อ นี่ครับ VCT นะครับ ซื้อจากในแอปสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทกัน นี่ครับ เป็นระบบ กระทืบ สตาร์ทเท้านะครับ แชะเดี๋ยวติดนะครับผมเครื่องนิ่ง เดินเบานะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่ อ๋อลืมรีวิวอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟเลี้ยว <laughs> นะครับไฟเลี้ยวนี่ผมติดสติกเกอร์ดำนะครับเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดู นี่ โคตรเท่อะทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเครู้เรื่อง บ๊ายบายครับ